เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะฮะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel นะจ๊ะตอนนี้ฮะเราอยู่ในเกม Roller Coaster นะฮะเกม Roller Coaster นี้ผมเคยเล่นมาตั้งนานแล้วแล้วก็เล่นเล่นได้เนี่ยตอนนี้ถึงเลเวลสามสิบสี่แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะฮะว่า ตอนเนี้ย ของผมเนี่ยมันเป็นยังไงเพราะผมก็จำไม่ได้เพราะไม่ได้เข้าเกมนาน นะอ้าวทำไมมันเริ่มใหม่มาเนี่ย เฮ้ยแล้วแล้วเราจะกลับไปอันเดิมอันไหนอ่ะ จะกลับไปอันเดิมยังไงอ่ะ เดี๋ยวนะ คือผมเล่นมานานแล้วเกมเนี้ยแต่ว่าเอ๊ะ เอ้า เดี๋ยวนะเหมือนเหมือนอันนี้มันไม่ใช่ อันที่เราเล่นค้างไว้อะ แล้วจะกลับไปอันเดิมยังไงอะ เอาแล้วไง เดี๋ยวนะ เออ อันนี้ไง main park main park อ๋อเฮ้ยมันมี park ใหม่ให้ด้วยเฮ้ยดีว่ะเฮ้ยแบบนี้เราต้องเล่นอันตอนแรกผมว่าจะเริ่มเล่นใหม่ให้ทุกคนดูนะแต่ว่าคราวนี้เหมือนมันมี สวนสวนน้ำมาใหม่อะ water park เออมันมีอันใหม่มา เออเดี๋ยวผมจะเล่นจากอันเดิมนี่แหละแต่จะเล่นเป็นเป็น map ใหม่แล้วกันนะเออเดี๋ยวเรามาดู map map เดิมของเราก่อนนะครับผมที่ผมเล่นมาโอ้โหดูดิ โอ้คิดถึงมากเลยครับเนี่ยผมเล่นตั้งแต่ผมทางทำช่องเก่านะ ช่องเก่าผมผมก็เล่นเกมนี้เออเล่นหลายเกมช่องเก่าอ่ะเล่นหลายเกมเลยแต่ว่าก็เกมมีเกมนี้ด้วยหนึ่งในนั้นน่ะ เฮ้ยแล้วมันมีอะไรอัปเดตใหม่เนี่ยเฮ้ยไม่ได้เข้านานว่ะเฮ้ยคิดถึงเลยอ่ะ อ่ะใครอยากดูเกมนี้ต่อ คอมเมนต์มาแล้วกัน นะครับเฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ Member อ่ะอ่ะลอง apply ดู คืออะไรอ่ะ อ้าว Join a club แล้วยังไงอ่ะ เอ๊ะ ผมไม่เข้าใจเออช่างมันเดี๋ยวเราค่อยไปทำความเข้าใจทีหลัง free card อะไรเนี่ยดูโฆษณาอีกเอ้าอ้าวอ๋อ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  เปิดการ์ดเปิดการ์ดอ๋อเออผมไม่ได้เล่นนานผมจำอะไรมันมันไม่ค่อยได้คือ ห้าปีอะที่ไม่ได้เล่นอะคือช่องเก่าที่โดนปิดไปเป็นช่องที่ทำตั้งแต่ห้าปีที่แล้วอะ แล้วก็ไม่ได้เล่นเกมนี้อีกเลยอะ ตั้งแต่ช่องเก่าโดนปิดอะ claim it คืออะไรอะ เฮ้ยผมได้หนึ่งร้อยสองการ์ดว่ะไม่รู้อะอยู่ๆมันก็ให้ผมเปิดการ์ดอะดูดิ อ๋อนี่ครับมันก็จะได้การ์ดนี่ครับเวลาเราจะสร้างอะไรใหม่ๆเนี่ยเราต้องมาสุ่มการ์ดนะฮะเกม Roller Coaster เกมเนี้ยมันเป็นเกมในมือถือนะคุณสามารถเล่นในมือถือได้แต่ผมเล่นในคอมผมถนัดเล่นในคอมเนี่ยเวลาคุณเปิดการ์ดถ้าคุณได้ item ใหม่ๆเนี่ยถ้ามันครบจำนวนที่มันอ่า ต้องการอ่ะเราก็จะได้ item ชิ้นใหม่มาเว้ยแต่ว่าถ้ามันมีอยู่แล้วเนี่ยมันจะเป็นอัปเกรดแทนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำให้ดูสำหรับใครที่ไม่เคยเล่นนะแต่สำหรับใครที่เคยเล่นแล้วก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะฮะ อืม โอ้แล้วผมมี ticket เยอะด้วยนะสี่ร้อยอันนี้ถือว่าเยอะไหมโอ้สี่ร้อยอันนี้ต้องเติมกี่บาทวะเนี่ย ก็เติม โอ้ เติมไปโอ้หลายร้อยบาทนะสองสามร้อยเลยนะถ้าจะเอาสี่ร้อย ticket นะเฮ้ยแล้วผมมีเยอะด้วยเพราะว่าอันนี้ผมก็ไม่ได้เติมนะผมเล่นแล้วก็บางทีมันจะให้ ticket ฟรีอ่ะผมก็เก็บเก็บเก็บไปเรื่อยอ๋อมี free card ให้เปิดในแต่ละวัน อ่ะเปิดเลยแล้วกัน คลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรมากครับผม อ๋อพังพังไอ้พวกนี้พังเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวผมต้องมาเล่นต่อแล้วล่ะผมต้องเล่น map เดิมต่อแล้วแล้วก็ไปสร้าง map map ใหม่ด้วยแล้วกันนะเออจะได้จะได้ดูสนุกสนุก ถ้าสร้างแต่ map เดิมแบบมันมันใหญ่แล้วไง มันไม่ค่อยมีอะไรให้ดูมาก โอ้โห เงินมีห้าสิบแปดล้านนะดูดิไม่ได้เข้าเกมนานอ่ะ โห เงินเต็มตู้ นี่ครับเกมเนี้ยเวลาเราเข้ามาเราก็ต้องมาคลิก เขาเรียกอะไรคลิกอ่าคลิกเก็บเงินคลิกซ่อมของอย่างเงี้ยฮะ คือมันมันมันมีช่างให้ด้วยใช่ป่าวะผมไม่ก็จำไม่ได้วะ บางทีมันจะมีช่างให้ด้วยนะ มันจะมีช่างให้ด้วยแบบ ซ่อมให้เราอัตโนมัติน่ะหรือไม่มีวะหรือคนละเกมวะ เฮ้ย เดี๋ยวขอเดี๋ยวขอรื้อฟื้นก่อนนะครับผมสัก วัน วันหนึ่งสัก แป๊บเดียวก็น่าจะนี่แล้วมั้งรื้อฟื้นอ่ะนะแต่นี่ผมจำไม่ได้เฉยว่ามันแล้วอันนี้คืออะไรเนี่ยอันนี้ใช้ห้าสิบดวงดวงใจอ๋อจะได้บวกยี่สิบเปิบแล้วก็บวกยี่สิบรีเวนรีรีเวนเหรอ หนึ่งชั่วโมงอ่ะลองเอ้ยหนึ่ง day หนึ่ง day อ๋อมันจะบวกเหมือนเหมือนให้มีคนมาเพิ่มเพิ่มอ่ะในในในสวนสนุกของเรา แล้วก็อันนี้คืออะไรเนี่ยผมก็ไม่ได้เล่นนานเนี่ย collect coin in all your active อ่ะลองดูแล้วกัน อ๋อ เหมือนเป็นการโปรโมทอะ อ๋อประมาณนั้นอ้าวแล้วยังไงเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้มีเงินเยอะมากห้าสิบล้านไม่รู้จะไปเอาไปทำอะไร เฮ้ยเดี๋ยวเนี่ยใช้สิบนี่เลยนี่ เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองสร้างอะไรสักอย่างที่เรายังไม่มีแล้วกัน หรือไม่ก็อัปเกรด นี่ฮะจะเห็นเห็นไหมเวลาที่เราเปิดการ์ดอ่ะเราก็จะได้ ได้พวกนี้แหละคือได้เป็นการสุ่มนะได้เป็นการสุ่มมาเนี่ยได้พวกเนี้ย ได้เป็นการสุ่มมาเราไม่สามารถรู้ได้ว่าเราจะได้อะไรเวลาเราอยากได้ของใหม่ๆเราก็ต้องขยันเปิดการ์ดนะนึกออกไหมวิธีที่จะเปิดการ์ดได้คือเติม ticket หรือว่าดูโฆษณาหรือว่าทำภารกิจผ่านแล้วเขาก็จะให้เปิดการ์ดเราก็จะได้การ์ดมาเนี่ยแต่ว่า ticket เนี่ยไม่ต้องซื้อก็ได้ผมไม่ได้ซื้อเลยนะ ticket เนี่ยผมเล่นมาแล้วแล้วเขาจะมีให้ดูโฆษณาเอา ticket ฟรีป่ะวะแต่ละวัน อ่าน่าจะตรงนี้นี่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 ดูหนึ่งโฆษณาได้สี่ ticket แต่หนึ่งวันเนี่ยมันมันจำกัดอยู่ผมก็มาดูเรื่อยๆแล้วก็เวลาทำภารกิจบางภารกิจเราก็จะได้ ticket มาด้วยนะเนี่ยบางภารกิจเนี่ยเขาจะบอกว่าได้หนึ่งร้อยดาวดาวก็มาทำให้เลเวลเรา up นะเลเวลสวนสนุกเรา up แล้วก็ไอ ไอเนี่ย ก็คือการ์ดเออการ์ด แล้วมีอะไรบินผ่าน อะไรวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะ ขอดูอะไรที่ บูปริน อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ นี่ไง farmer อันนี้หนึ่งหมื่นอ๋อ ไม่ใช่หนึ่งแสนนะ ถ้าบิว อ้าวแล้วอยู่ไหนเนี่ย ไหนวะ อ๋อ นี่ไง แล้วยังไงอ่ะ อ๋อ นี่นี่นี่ นี่ครับ อ่า เวลาเราเอาไปตั้งไว้ตรงไหนที่มีเครื่องเล่นนะครับ มันก็จะบวก เหมือนบวก บวกค่าให้เครื่องเล่นเพิ่มอ่ะ บวก บวกให้คนสนใจเครื่องเล่นเราเพิ่มอ่ะ เดี๋ยวเรา เราต้องเอาไปตั้งที่ที่มีเครื่องเล่นเยอะๆ อย่าง อย่างนี้ เอ้ย ไม่คุ้มว่ะ ต้องให้โดนสักสองอันหน่อยละ ถึงจะคุ้มไหม เดี๋ยวนะ ผมก็จำไม่ได้แล้วว่าผมวางแพลนไว้ยังไง เพราะว่าผมไม่ได้เล่นนานแล้วฮะ เอ้า เดี๋ยวนะ โอ้ย ใครอยากให้ผมเล่นต่อ เดี๋ยวคอมเมนต์ไว้เลย เดี๋ยวผมจะเล่นต่อ แต่ถ้าคุณไม่คอมเมนต์ ผมก็เล่นต่อดีครับ เพราะผมมีความตั้งใจว่าผมจะเล่นต่อแล้ว เออ คนดูบอก อ่ะ แล้วมึงจะถามทำไมวะ เอ้า เอาย้ายไม่ได้ มันเป็นอะไรของมันวะเนี่ย เอามาตั้งโล่งๆก่อนแล้วกัน เอาอัปเกรดซะแล้ว ยังไม่ได้สร้างเลย โอ้ย อันนี้ไง ต้องคลิกให้โดนเหรอ อ๋อ ต้องคลิกแถวแถวนี้ แถวแถวตีนมันเนี่ย อ่า ผมตั้งตรงนี้ เอ้ย ตั้งตรงนี้คุ้มสุดว่ะ โดนสามอัน โอเค เอ้ย โดนสี่อันเลย โอเค เราตั้งเลยฮะ เสียหนึ่งแสน นี่ แล้วก็มี มี มีของเล่นใหม่ไหม ที่เรายังไม่สร้างอ่ะ เพราะว่าผมไม่ได้เล่นนานเลย อันนี้น่าจะเป็นของเล่นนะฮะ ลิด อ๋อ อ๋อ อันนี้เรา เราได้แล้วนะ นี่ คือเรา เราพวกนี้เรามีแล้ว อ่า อันนี้อัปเกรด เราอัปเกรดดู ใช้แสนห้าเหรอ โอ้โห กระจอกอะ เรามีเป็นล้านอะ เป็นสิบสิบล้านอะ อัปเกรดเสร็จเรียบร้อย อ๋อ สามารถบิวได้อีกหนึ่งอัน ลองบิวดูสักอันหนึ่งมา อ่า บิวใส่ตรงไหนดีนะ บิวคือการสร้างนะฮะ ตรง ตรงนี้เลยแล้วกันฮะ ว่างๆ ใส่เลย ปับ นี่ อ๋อ เป็นชิงช้าสวรรค์ เราสามารถกดเข้าไปดูได้ไหม อ๋อ มัน มันเปลี่ยนสีได้ มี skin ด้วยไหม ไม่มีอ่ะ ไม่ ไม่เปลี่ยนหรอก ขี้เกียจ อ่ะ อ่ะ เป็นสีขาวแล้วกัน เอาไม่ได้ว่ะ อ่ะ ช่างมัน มัน มัน มันเข้าไปดูยังไงวะ เข้าไปดูไม่ได้ใช่ แล้วก็ของเล่นพวกนี้เราเพิ่มราคามันได้นะครับ แต่ผมขี้เกียจเพิ่มอะ แต่ว่าเหมือนจำได้ว่ามันจะมี มันจะมีแผง ควบคุมให้เราแบบเพิ่มราคาแบบทั้งหมดเลยภายในทีเดียวอะไรอย่างเงี้ย อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดู Water Park ดีกว่า main เราเอาไว้ก่อน เพราะว่าเรา เราเติบโตแล้ว main เดี๋ยวผมมาดู Water Park ก่อนว่ามันมีอะไรบ้าง แล้วผมจะได้ทำความเข้าใจใหม่ด้วย อืม อ๋อ มีประมาณนี้ประมาณนี้แล้วกัน อ่ะ เอาเป็นว่าสำหรับเกมนี้ก็ เอาไว้กันแค่นี้ละ <laughs> เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยววันหลังนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่ม อี พี แรกด้วยการสร้าง Water Park เลยกัน เพราะว่าไอไออันเดิมอ่ะ เดี๋ยวถ้าผมสร้างอะไรใหม่ ผมก็จะมาอัพอัปเดตอีกทีนึงนะ แต่ว่าว่าอ่าอันเนี้ย Water Park มันคืออันใหม่ เดี๋ยวเราจะเริ่ม อี พี หนึ่งเลยแล้วกันนะ อันนั้นก็จะเป็น อี พี เสริมหรือว่านั่นน่ะ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอคิดอีกทีหนึ่งสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมในเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าชอบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะเพื่อจะติดตามรับชมวิดีโอใหม่ๆฉะนั้นวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะ บ๊ายบาย